สนองพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระปฐมบรมราช จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานอัยการสูงสุด โดยสำนักงานอัยการภาค หก ซึ่งประกอบด้วยอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดพิษณุโลก อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลก อัยการจังหวัดคดีศาลแขวงพิษณุโลก อัยการจังหวัดพิษณุโลก และอธิบดีอัยการภาค หก ค่ะ
ยาจามะ ทุติยัมปิ
ยัมปิธัมมังสระ
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นะสุขติงยันติ
ค่ะ
ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นายชูชาติ กีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการและประสงค์นิกรชาวจังหวัดพิษณุโลก ขอพระราชทานประกาศถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติคุณ แสดงความกตัญญูพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ที่ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์วันที่ หก เมษายนของทุกปีหมายให้บริบูรณ์และ
สุโมโหโตชโยโห อิจยาสุชยมังคะเล เต
พระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ณ